ถึงเวลาย้ายหอทำความสะอาดห้องซะดิบดี กะว่าจะได้เงินประกันคืนเต็มจำนวน แต่เจ้าของหอเดินมาตรวจแล้วบอก หักหมดนะน้อง พื้นเป็นรอย สีผนังซีด แอร์ไม่เย็น สรุปไม่คืนสักบาท เจอแบบนี้อย่าเพิ่งยอมจำนนครับ กฎหมายคุ้มครองผู้เช่าระบุชัดเจนครับว่า เจ้าของหอไม่มีสิทธิ์หักเงินประกันจากความเสียหายที่เกิดจากการใช้งานตามปกติครับ เช่น สีผนังที่เก่าลงตามเวลา พื้นปาเก้ที่มีรอยขีดข่วนบ้างจากการเดิน หรือแอร์ที่เก่าลง สิ่งเหล่านี้คือค่าเสื่อมราคาที่เจ้าของต้องรับผิดชอบเอง ไม่ใช่มาผลักภาระให้คนเช่า จะหักได้ก็ต่อเมื่อเราทำพังจริง ๆ เช่นทำทีวีจอแตก เจาะผนังเป็นรู หรือทำเตียงหัก และที่สำคัญถ้าเขาเป็นผู้ประกอบธุรกิจ คือมี 5 ห้องขึ้นไป เขาต้องคืนเงินประกันภายใน 7 วันครับ ถ้าดึงเชงเกินกว่านี้ ไปฟ้องสคบได้เลยครับ เงินประกันคือเงินของเราครับ ถ้าไม่ได้ทำพัง อย่าให้เขามาเนียนยึดไปฟรีๆ